สวัสดีพี่น้อง วันนี้พ้อกันเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้องวันนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางอื่นเนาะ วันนี้เป็นวันศีลเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ เดือน เก้า สองพันยี่สิบเอ็ดวันนี้มาเบิ่งวัดพระธาตุโผ่นพี่น้อง เพิ่นปิดอ่าบ่มีแขกคนบ่ได้ บ่ให้แขกคนเข้ามา วันนี้เฮาสิพานำพาไปเบิ่งบน ตั้งแต่ หอกองเนาะฮอดวัดพระธาตุฮอดลานพระธาตุโผ่นถือว่าบ่มีหยังเลย ปิดเลยปิด เนี่ยบ่ให้คนอื่นเข้ามีแต่ว่า คนที่เข้าได้ก็คือ ไอ้น้องปกสไอ้น้องปกสปกสเวียนยามเนาะแล้วก็กำลังป้องกันบ้านแล้วก็ประชาชนภายในบ้านเนาะเข้ามาได้ เล็กน้อย ตะกี้นี่แต่ก่อนจะเป็นบอลเพิ่นให้ออกเป็นญาติโยมมันมาแก่มาบ้าเนาะวันนี้เนาะเพิ่นนั่งครูบาอาจารย์นั่ง วันนี้เพิ่นก็ปิดบ่มีหยัง มาตอนนี้พี่น้อง วัดพระธาตุโผ่น บ่าวน้อยพามาล่อเบิ่งบ่าวน้อยคนพื้นที่เนาะเขาได้ ทั้งนั้นขึ้น เพิ่นสิมีเฮ็ดเนาะถ้าฟ้าใหม่ นี่นี่นี่ เจ้าศรัทธา ถวายดอกบัวคำเพิ่ม เที่ยวขึ้น ไปแล้วมังกรโควิดนี่เนาะ จะผักเจ้าท่าที่มาถวาย ยอดดอกบัวคำขึ้นสู่ยอดพระธาตุโผ่นดอกพระธาตุโผ่นเนาะ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งนำกันพี่น้องนี่
อยากสั่นในจังหน่อยข้างน้อยก็ดี
พระธาตุโผ่น โอ้ยแดดแห้งพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เที่ยงตรงสิบสองโมงครึ่งพี่น้อง นี่มันเขียนบอกพี่น้อง ไปมาพระธาตุโผ่นถ้าคนเป็นเคยมาเราเคยมาแล้วเนาะก็ เป็นผู้หญิงมันวันแล้วก่อนขึ้นลานพระธาตุ ท่านยิ่งต้องนุ่งสิ้นถอดเกิบถอดหมวก เนาะ เบื้องใต้นี่สิมี ต้นตาล หน้าหน้าพระธาตุโผ่นมีต้นที่เป็นต้นตาลพี่น้อง ต้นตาลต้นนี้เพิ่นว่าเกิดควบคู่มาแต่ หลาย อ่าหลายปีว่าซะ ดน หอกอง ใน ตีหน่อย สร้างดนแล้ว ตัวนี้สิเป็นนี่หลังข้างต้นมะขามแต่เก่าแก่หลายร้อยปีคือกันต้นขามต้นนี้หลายร้อยปีพี่น้องต้นนี้สาระนาหูของคนมาทัดโพนเนาะก็ถามว่าเออต้นยังต้นขามนี่จักปีแล้วมันว่านะอันนี้บอนแม่ย่าแตงขันหาพี่น้องไปเกี้ยงมันเล่นบ่มีไฟลงมาก็มีแต่ครูบาอาจารย์เฮานี่แหละในวัดเนาะก็เราฟังไปพี่น้องเฮาว่าสิยังโดนหรือบ่เนาะเพิ่นจังสิได้เปิดให้เอาตนญาติโยมเฮามา กราบไหว้นมัสการขอพรหรือว่ามาขอบะขอบนมาแก้มาปลดเนาะโอ้ของใหญ่พี่น้องเบิ่งของใหญ่ก่อนตะกี้มีหน่วยเดียวได้พี่น้องเดี๋ยวนี้สองสองหน่วยเด้น่าข้างนั่นข้างสองข้างเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ่ของของใหญ่แล้วก็มีบอลเพิ่นเฮ็ดตู้เสียงซี่เนาะพี่น้องตู้เสียงซี่หอกองนี่ถัดจากนี้สิ่งที่ขาดบ่ได้อย่างหนึ่งปวงส้นหรือว่าออกตัวญาโยมมาเนาะผู้ของคนก็มานี่มองนี่คือจุดขายปลาจุดคือว่ามันขายปลาคล้ายๆแบบว่าขอเชิญชวนผมมีจิตใจศรัทธาปล่อยปลาถวายวัดเด้น้องๆพี่น้องอันนี้คือประวัติอย่างคร่าวๆเป็นเขียนไว้เนาะเป็นโครงห่างพี่น้องกระดานข้าวเนาะกระดานข้าวถาดโพนพี่น้องหลังคามุงด้วยไม้มันนี้เขาจะไปเบิ่งนี่พี่น้องแคมน้องแข้งน้องน้ำวัดพระธาตุโพนแห่งนี้ที่เป็นน้องมีน้องน้ำด้านข้างที่ยาวจักจักเมตรหลายโอ้ยหลายเมตรเตอพี่น้องเลยงามแต่เพิ่นบ่ได้เปิดน้ำพุเพิ่นเฮ็ดน้ำพุไว้อยู่เด้ทางกลางน้ำนี่พี่น้องเฮาหากน้อง โอ้ยแดดหลายพี่น้องก็แดดหลายแดดแห้งมื้อนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งว่าวัดพระธาตุโผ่นเนาะเพิ่นได้ปิดผู้บางคนก็บ่เข้าใจก็มามาแล้วเพิ่นก็บ่ให้เข้าเนาะเพิ่นก็ในการมันยันมีอัตราเสี่ยงหลายถ้าผู้หนึงมาจับผู้หนึงมาบายผู้หนึงมาปัดมากวดมาจับตอมันก็ย่านเชื้อโรคเนาะย่านเชื้อก็คืออ่าพยาธิโควิด สิบเก้า เนาะน้องฝนตกผ่านมาสองสามมื้อน้ำก็หลายแน่น้ำเพิ่นก็มีน้ำการน้ำปล่อยน้ำเข้าสู่หนองนี่แน่ปลาหลายพี่น้องเอ้ยปลาหลายโอ้บ่ได้มีหัวอาหารของอนุญาตพี่น้องเพิ่นปิดมีเขาอยู่นี่บ่น้อยสิลองเบิ่งเขาแห้งขอเขาแห้งของย้อนลงให้เบิ่งว่าปึ๊บนั่นเริ่มมาแล้วได้ปลาเด้ได้ทิ่มเขาลงไปเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งว่าผู้ที่อยากมาวัดพระธาตุโผ่นเนาะตอนนี้ว่าซะออกตนญาติโยมแล้วว่าเจ้าศรัทธาอยากมาแก้มาบาแม่นยังบ่ทันได้เด้อมาเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้ว่าซะเพิ่นบ่ให้เข้าวัดปิดประตูเพิ่นจะเขียนมีป้ายติดไว้ข้างในเนาะถ้าสมมุติว่าเพิ่นเปิดมื้อใดเดี๋ยวบ่าวแอน้อยก็สิได้ลงนำเสนอในช่องของอ่า YouTube บ่าวแอน้อยก็ติดตามได้เลยว่าอ่า Facebook Fanpage เนาะเอ่อเพจเฟซเพจบ่าวแอน้อย Channel นะเพียงเนาะก็ติดต่อมาอีกทีนึงนี่เป็นทางเข้าหลักพี่น้องทางเข้าวัดพระธาตุโผ่นทางหลักแบบนี้เป็นประตูนี่ไอ้น้อยก็ขออนุญาตเพื่อนเขามาเบิ่งโอ้ได้ขนมหลายเลยเนาะทางออกมีต้นมิกเป็นที่ง่ายเป็นยังอันหนึ่งพี่น้องลืมให้เบิ่งสิมเบื้องเบื้องใต้เนาะและสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องมีแต่ฝากตอนพี่น้องว่าให้คนฮู้เนาะว่าพระธาตุโผ่นตอนนี้ยังปิดอยู่ก็ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เขากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นำบ่าวน้อยเนาะขอขอบใจ.